เฮ็ดเองเลยบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดเองค่ะ
ปกติขายอยู่ไสแน่นะครับ
ตลาดนัดบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไปไกลมั้งครับ
จ้า
อ๋อ
อยู่แถวแถวบ้านนะจ๊ะ
มาช้านี่หมดเลยนะเบิดตะเวนแล้ว ถ้าในหอดหกโมงอยู่เบิดแล้วครับ
จ้ามื้อนี้คนย่างหลาย
เนาะ
ย่าง
มามาอุดหนุนแม่ค้าได้ด้วยครับนี่ ไส้กรอกอีสานย่าง ทำเอง
เฮ็ดได้เนาะค่ะนี่
เพจบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ
อ๋อ ลูกเห็นบ่ บ่าวนิพนธ์
ขออนุญาตเอาไปลง ตั้งเลยได้ครับ เอาให้เพิ่นก้อนก็ได้ครับ
จ้า
แต่ต้องจงไว้ให้ผมสามไม้ <laughs> ไส้กรอกร้อนๆอร่อยๆครับ
เอามา
อ่าครับแมนแมนครับ อ๋อมีพัดลมหน่อยเป่าทานครับ
จ้าผัดลมเอาไปค่ะ กี่ไม้คะ
มีวุ้นเส้นบ่คะ
นี่จะวุ้นเส้นครับหมูเบิดละค่ะ
เดี๋ยวแต่วุ้นเส้นอืม
เขามีอย่างเดียวเหรอ
สมควร
เอาสามค่ะ ไปซื้อซูชิ
ต้นพักกูไปซื้อนี่ มาไปทั้งนี้ไปที่นั่นเออ
ลูกสาวว่าค่ะ
แมนครับ
อยู่ใส่จ่าเห็นยางอยู่เดตอนนั้น
อยู่กรุงเทพครับแต่อยู่บ้านคุยนะครับ
อ๋ออยู่แถวนี้
แมนครับ
มันไปแล้ว
วันศุกร์ที่ขายอยวนข้างร้านปิ้งย่างไก่มั้งครับนะ
จ้ะ
อ๋อครับครับ มื่อนั้นไปไทย ร้านปลาหมึก ว่าจีแวะซื้อเห็นใกล้เบิร์ดแล้วอีกเรื่องมัน แต่ว่ามือหลังเขาจะมากินหรอก
จ้ะ แล้วก็
ขายดีครับ
อำเภอหมองหนึ่งอะจ้ะวันอาทิตย์
อยู่ฝั่งถนนดำเนี่ยบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ ลูกค้า
ต้องไปซื้อกระเป๋า วันละร้อยหนึ่ง ไปให้อยู่ไหนกินของก่อน
อยากกินต้มไก่
นั่น
เบิด เรียบร้อยเลยเห็นมั้ย ขายดีครับแม่ค้ามาหน่อยโพด
เอามาเต็มเราเลย
แม่นเนาะครับเนาะ
ตามไหน
เอาให้เพิ่นก้อนก็ได้ครับ
เอา
ให้เพิ่นก่อนเลย ให้ผู้บ่าวก่อนเลยครับ
ให้ผู้เบาค่ะ
แต่จงไว้ผมซี่ไม้ซี่ไม้เพิ่มอีกไม้นึงแต่ต้องจงไว้ซี่ไม้นะครับ
เดี๋ยวบัดนี้ให้คำให้แซ่หาใหม่ได้ป่ะนะ
<laughs> ครับ อุดหนุนอุดหนุน มาอุดหนุนเลยนะครับ
มาเอาเอา คนตำรวจของแท้
มันไปสู่ของมูพิบาลจะรอเขาก่อนกับมูพิบาล ที่เบียร์เด็กเจอเจอเจอ
มาขายซอยแม่
มาเก็บค่าแพง
รับรับสมัครลูกเขยป่ะแม่บอก
รับสมัครลูกเคย
<laughs> รับสมัครลูกเขยบ่
มาเก็บค่าแพง
อ่า
มาเก็บค่าแพง
อาแพงแพงโพด
วัยรุ่นหลังบานกับบานเลย
ให้เลย
เอาแห้งๆแล้วจ้ะ
ครับ
เจียม
เอาแซ่บๆอร่อย
ๆลูกสาวมันเมื่อยแล้วป่ะ
แอลอยากได้ขนมนะครับ ใช่ไหม
นู่นขอนู่นขนม
โอ้
เดี๋ยวเดินน้ำต้มแล้ว
นี่ใช่แล้วเกียม กำลังจะเกียมค่ะ
ปกติแม่ค้าจะเอามาเต็มล้าวนี่เลยนะครับ วันนี้หมดแล้วขายดีจริงๆนะ
มาโหลด
ขายมือละน้อยเพราะนี่ครับไม่ต้องเฮ็ดหลายนะครับเฮ็ดเพราะขาย มืออื่นขายอยู่ใส่ครับเนี่ยมืออื่น
มืออื่นขายอยู่ตลาดข้างล่างอ่ะจ้ะ นา ซีพี นาพีพี
อ๋อครับ อ๋อฟังน้ำบุญนะครับ
จ้า นี่เป็นตลาดน้อย
อ๋อ ใกล้หมดแล้วปังปังทุกวันเลย นี่เดี๋ยวไปดู มีพริกสดกับกระหล่ำนะครับผักกับแจม
ค่ะ ทิ้งทิ้งมดแล้ว
อ๋อขิงดองกับเบิร์ด นี่เป็นจะกินมาครับพี่น้อง แวะมาเอาหนุนแม่ค้าได้นะครับผมพิกัดอยู่ที่ ตลาดนัด
ลำทะเล
ลำทะเมนชัยครับผมวันอังคารจะอยู่ที่ วงเวียนเนี่ยมันมาครับพนเนยัง
จ้าวงเวียน
วงเวียนนะผมสำหรับวันอังคาร วันพุธอยู่หน้าปั๊มสีเขียวอยู่อำเภอลำเมนชัยเหมือนกันนะผมพฤหัสเหรอครับ
พฤหัสจะเป็นเมืองยางค่ะจ้ะ
อ๋อไปเมืองยาง
ค่ะ
พฤหัสอยู่เมืองยาง วันศุกร์
วันศุกร์หน้าธกสค่ะ
อ๋อเออนะวันศุกร์หน้าธกสนะผม วันเสาร์เหรอครับ
วันเสาร์พักค่ะ
อ๋อวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์ตลาดใหญ่หน้าอำเภอ
แถมไม้หนึ่งนะคะ
ลำธเมนชัยขอบคุณมากครับแม่ค้าใจดีครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านี้ท่าก้อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สร้างรายได้สร้างอาชีพด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ